อ่าสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิวหมวกเช่นเคยนะครับ หมวกที่ผมมารีวิววันนี้เป็นหมวกอะไรนะครับอะไรหรืออะไรอีกที่คนเรียกกันนะฮะ แต่พิเศษคือมันเป็นลายนักแข่งที่หายากมากๆบอกเลยหายากมาก คือมีก็เก็บอะครับ หมวกใบนี้มีก็เก็บแน่ๆแต่นี่เป็นหมวกที่ผมไม่ได้ใช้เองนะ ผมยังไม่เคยสัมผัสลองใช้หมวกอะไร แต่ผมก็รู้มาว่าของเขาดีอะแข็งแรงมาก ถ้าเทียบกับ Nitec ก็คือก็จะดีกว่า Nitec ที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วเนาะ อ่า ดีมากแข็งมาก มาดูกันเลยครับ นี่นะฮะ อะไรนะฮะลายนักแข่งนะครับ หายากแล้วนะตัวนี้ มีลายเซ็น หมวกรุ่นนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะ แต่ข้างหลังมัน บอกรุ่นอยู่ว่าเป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น สกรีนอะไรสวยงาม สกรีนนะ ไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะ นี่ใครบอกอะไรปลอมตบปากนะครับ บอกอะไรปลอมตบปากเลยนะนี่นะ นี่ ชิว เปิดขึ้น เหมือนไนเทคครับ ชิวเหมือนไนเทค เปิดต้องเปิดสุดนะ เปิดกึ่งๆกลางๆไม่ได้นะ นวม โอ้ที่ผมจับนวมนิ่มมากครับ นวมแบบนิ่มสุดๆอะ นิ่มกว่าอะไรนะหมวก เออ นิ่ม นิ่ม นิ่มกว่าไนเทคอีกนะหมวก นวมอะไรเนี่ย สุดยอด สุดยอด ชิวเป็นชิวดำ อ่า ตัวนี้น่าจะยังไม่มีช่องใส่บลูทูธนะฮะ แต่ผมว่าหมวกอะไรไม่ต้องใส่บลูทูธหรอก ไม่สวยอยู่แล้ว หรือว่าใครอยากใส่ก็มันก็ใส่ได้แหละ แต่อาจจะเจ็บหูนิดนึง เพราะมันไม่มีตัวรองรับของอะไรเนาะ อ่าติดชิว เรียบร้อย ช่องระบายอากาศ ช่องระบายอากาศจะมีตรงนี้ เข้านี่สามจุดนะครับ มีตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ออกด้านหลัง ออกด้านหลัง ลมมันก็จะ โฟลว์ได้ดีกว่า คือลมมันจะ ประมาณนั้น แต่ผมว่ารูปทรงมันก็สวยนะ สวยมาก ลายสวยมากครับ ตัวจริงลายสวยมาก ต้องมาดูกันจริงนะครับ ถ้าใครมีเก็บไว้ก็ดีครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีขายแล้วมั้ง เห็นพี่วัดบอกนะ เป็นตัวเก็บแล้ว ลายนักแข่งแล้ว อ่า อีกช่องนึงก็คือช่อง ข้างหน้า ดันขึ้น เนี่ย มันจะมี สามล็อกครับ นี่เปิดสุด เปิดครึ่งนึงแล้วก็ปิด อ่า จะประมาณนี้สำหรับหมวกใบนี้นะ หายาก ใครมีโชคดีมากครับ ก็จะประมาณนี้ สายสาย อย่างที่รู้อะไรเขาก็ดีจริงๆอยู่แล้ว สายมาตรฐานสำหรับนักแข่งอยู่แล้วครับ อันนี้ก็ เห็นพี่วัดขวดสองร้อยฝ่าสองร้อยยี่นี่นิ่งกึบเลยครับ แบบนิ่งนิ่งมากๆเลยอะ อะไรดีจริงครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ไปใส่หมวกปลอมนะ ผมเคยใช้หมวกปลอมอยู่ใบหนึ่ง อันนี้เล่าประสบการณ์ให้ฟัง ผมใช้หมวกปลอมอยู่ใบหนึ่ง ของอะไรผมไม่พูดนะ มันเป็นหมวกปลอมลาย ลายอ่า ลายลอสซี่ที่เป็นลายสนามบอลหมวกเขียวๆที่เป็นลอสซี่ใส่ชุดนักบอลน่ะ นั่นแหละ ผมขับเวฟ ขับมาสี่สิบเองครับ รถตัดหน้า มันไม่ตัดหน้าหรอก มันเบียด ผมเป็นรถกระบะผมก็ผมก็ขับตรงนะ เขาก็จอดติดไฟแดงแล้วเขาจะเบี่ยงออก หรือเหมือนเขาไม่มองกระจกอะ ไฟเลี้ยวเขาก็ไม่เปิด เขาก็เบียดผมล้มหมวกกระแทกปั้ง แตก แค่สี่สิบนะครับ หมวกก็แบบล้มแบบหัวกระแทกป๊อกลงไปเนี่ยสี่สิบ ย้ำว่าความเร็วที่สี่สิบ สี่สิบนะครับ ช่วงนี้ ของอันเก่านะ ช่วงนี้ แตก ชิว แตก คือ ความปลอดภัยอะครับ ผมว่าซื้อหมวก คนบางคนถามว่าซื้อหมวกแพงๆ ซื้อหมวกแพงๆใส่ทำไม มันก็เหมือนกัน มันเหมือนกัน อันนี้ไม่จริงครับ หมวกแพง มันก็จะดี วัสดุที่มันทำก็จะดี ซับแรงกระแทกได้ดี เอ่อ ผมสนับสนุนให้ใช้หมวกแท้มาก ยิ่งมี ไม่ต้องแพงก็ได้ อย่างพวก เค วาย ที อย่างเงี้ย ตัวห้าหกพันอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ละ แต่ไอ้หมวก มันถามมันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ แต่ว่ามันล้มมันก็จะเสี่ยงกับการที่ว่าล้มไปบางทีแตกมั่งอะไรมั่ง ขนาดผมล้มสี่สิบหมวกยังแตกเลย นะ แต่ถ้าเป็นพวกเนี้ย อันนี้ก็จะอยู่สองหมื่นกว่าบาท มันก็ถ้าคนกำลังไม่ไหวก็ สักห้าหกพันก็ได้ อ่า ที อาร์ เค สักห้าหกพันมันก็ ช่วยในระดับหนึ่งนะ มันก็ดีของเขาแหละ แบรนด์ แบรนด์ ที อาร์ เค ก็ดี เอ้ยไม่ใช่ ที อาร์ เค เค วาย ที เค วาย ที ก็ดี ห้าพัน หกพัน แล้วแต่รุ่นตามรุ่นเนาะ ลายสวยๆเยอะครับ ใช้หมวกแท้นะครับ ชีวิตจะดีมาก ผมบอกเลย ถึงคุณจะขับเวฟขับอะไร คุณมีกำลังซื้อหมวกดีๆใส่สักใบอ่ะ คุณจะมั่นใจมากขึ้น อ่า แล้วก็ถุงมือ ถุงมือก็สำคัญนะ ตอนผมล้มสี่สิบอ่ะ พี่ก็ดูแค่สี่สิบถุงมือผมแม่งแหกแบบ แหกเลยอ่ะ ขาด มันก็ไม่ใช่เรื่องขาดอ่ะ แต่ผมเอา เอาให้ดู อ่ะมาละ นี่ ล้มแค่สี่สิบนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยที่แข็งๆเป็นยางแข็งๆเนี่ยถลอก ถลอกหมดเลย เราคิดสภาพถ้าไม่มีถุงมือมือมือคุณจะเป็นไงเพราะว่าล้มล้มต้องอย่างนี้ตรงเนี้ยแหกแน่ๆคือ หยิบจับอะไรลำบากแล้ว ถุงมือใส่ก็ดีครับหมวกแพง อย่างที่ผมพูดตอนแรกอะหมวกไม่ต้องแพงมากก็ได้ห้าหกพันให้มันดูที่มันมียี่ห้อแบบว่าไม่ใช่หมวกปลอมหมวกก๊อปอะไรเงี้ย มันจะช่วยได้เยอะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่รอชม crash bar ทำเองนะครับ คนที่ขับ Versys นะ crash bar ทำเอง งบไม่เกินน่าจะไม่เกินสองพันนะผมไปดู crash bar ผมไปดู crash bar มา ห้าพันห้า แพงไม่ไหวทำเองดีกว่า เดี๋ยวเจอกันครับเจอกันคลิปหน้าครับ